มาเอา ผู้ใดผู้ใดบ่ฮักผู้ใดบ่ฮักมือเฮ้ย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  มันตั้งกวนตีนมาเขาเจ้าซื้อได้ปกตินะ มันเป็นยังไงเนี่ยป้าเจ้าไปอย่าไปสนใจมันเฮ้ย อืม อืมกัดกูเด้อยายไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น อย่าหายกัน อืมอย่าว่ากูย่านเนี่ย หายแต่กูมึงอ่ะเฮ้ยว่ากูย่านบอกเฮ้ยมึงขึ้นมาแม่กูอยู่เทิงหลังมึงขึ้นมา อืม ก็จะโพดโพดไว้ มาตัวมาตัว มึงขึ้นมามึงขึ้นมา อืมมึงขึ้นมาตัว อืมอย่าทะเลาะกันค่ะอย่าทะเลาะกัน ขึ้นมาตัว อืม โพดกับโพดไว้ทางนี้ทางนี้โอ้กูหันไปตั้ง อืม เจ้า อย่าควัด บัก อย่าควัดที่นอนบักข้านี่ บ่ได้บ่เกี่ยวได้อรอบนี้บ่ได้ให้มันขึ้นที่นอนเนี่ยมันขึ้นเองเด้อ อืม อย่าอย่าหายกันค่ะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน อย่าหายกันค่ะอย่าทะเลาะกันไม่ละพ่อกับลูกนี่มันอย่าทะเลาะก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 ัน เอา เอาไปมากูกับมึงทะเลาะกันจ่อยปะนี่ อืม เอา เอาสวยเป็นไร แม่ แม่ มันขึ้นเตียง แม่งไม่ได้ว่าให้มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเองอีหลี แม่งว่าสีผ้ามันเขาในห้องละแต่มันขึ้นเตียงไปทุกตัวเลย อืม ไปแล้วลงเลยค่ะได้ยินเสียงยายมาลงทุกตัวลงทุกตัวลงทุกตัวลงยายจะให้ ยังไม่ขึ้นค่ะยังไม่ได้ขึ้นเลยตอนนี้ขึ้นอยู่ได้บอกแม่มันใส่ลาย
เข้าไป
อืม
เห็นมาขาสกปรกมากเลยนี่
อืม ถ้าจะขึ้นอยู่
ไป
ถ้าจะมีผู้ใดขึ้นอยู่ว่างั้นนะ
มา มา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 
<laughs> ชูอยู่เนาะ เอาเอา <laughs> ตอนหน้าต่อตาเลย อืมอืมอืมยายคือฝาดแห้งแต่ปะ เอา
ลงมาลงมาอ้วน
ทำไมลงกันหมดเลยอ่ะ เอา
ลงมาลงมา
โอ้ เยังไม่ได้ขึ้น เอาแต่เจ้าเอาเจ้าเอาเจ้าจะแก้ปัญหาอย่างไรเอากันมาเป็นจริงๆเอา
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ดีดกันทุกตัวเลย
ไปเข้าเข้า
บอกไงแมนเนี่ยวะ
เข้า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 
แต่ละตัวเฮ้ยบ้า
เข้าแมงไว้ เอาทุกเป็นจังไหนก่อนเดี๋ยวนี้
ชูเป็นจังไหนกันเดี๋ยวนี้
ไปเข้าไปเข้าไป
แมวมันเป็นอย่างแต่ละตัว
เอาอีวันยัน
วันเข้าบ้านทางนี้เอา
เอา บ่ต้องแนนเขาได้บัด
ซูไม่ต้องขอจากตัวซูเป็นจังทีเฮ้ย
สิมาแนนออกแนนเขาอยู่นี่บ่
ซูเป็นยังมาเนี่ย
ไม่
มาเข้าบ้านเร็วๆ
นั่น
แม่งหมุนเลยแม่
ได้ล่ะ
บ้านทางนี้
มันสิไปบ้านมันแหละบักเจ้า
อืม บักเจ้าบักข้านี่ มาวิ่งมาเร็วๆแม่ลบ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 มาแล้วมาดิแม่ลบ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 กองทัพใหญ่มาละตึงตึงตึงมันจะเกิดโซฟาจะเกิด
คือโซฟา
แล้วแล้ว อืมอืมกับพอดเด้อกับพอดเด้อ หมาไม่อยู่สามสี่ตัวแมงให้แต่กูตัวเดียวเนาะบักลูกทรพี เอ้ยแล้วก็สิเดี๋ยวกับกันกันนี่หลี ไปด้วยแม่เคลียร์ด้วย
แบ่งแบ่ง
เจ้าเหรอเคลียร์ เจ้าเคลียร์เลย อย่าให้กันเดี๋ยวสวยเองอีสวยเอง อืม
สวย
สวยก็สวยจัดการเลยครับสวยจัดการเลยลูก
สวยจัดการมันลูกสวยสวย
สวยจัดการมันสวยจัดการเลย
สวยจัดการสวยจัดการเร็ว
เออ
สวยแยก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 
จัดการมันเลยมันแยกแยกเอออย่าให้กันอย่าให้กันพ่อกับลูกอย่าให้กัน
เออ เออแยกแยกแยกเอาเอาตูดเอาตูดฟาดมันเลย
อย่าให้กัน เอาอีกไปยายเดี๋ยวยายเก็บใหม่ก่อนยายเก็บใหม่ก่อน
เอาตูดฟาดมัน โอ้ยายเก็บใหม่ก่อนอ่ะยายใหม่เออยายเก็บเออยายเก็บยายเก็บ
ยายเก็บใหม่ก่อนมันสิฟาดถึกสวย ยายเก็บใหม่ก่อนมันสิฟาดถึกสวยเวลาฟาดอะนะ
โอ้ โอ้ยายเก็บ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 ก่อนเออยายเก็บ
อืม เอาเก็บแล้วไปห้ามมันทีนี้ไปห้ามมัน
ไปไปห้ามมาเร็วๆ
ไปห้ามมัน
มาทะเลาะกันนะ
เออ ยาย
นั่นนั่นนั่น
<laughs> มา
ไป
มามาเข้าห้องเข้าห้องหนีสากเข้าห้องแล้วมาเร็ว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 เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง โอ้ยวุ่นวายอีหลีครับผม วุ่นวายสตอรี่อีหลีโอ้
งามเลย
<laughs> หัวจับมึงมาดิพอแล้วปะนี่สู เมื่อยบ่ปะนี่
หยุดไปนอนมานี่เขาก็ต้องกิน
นี่นะครับ เออไปนอนกับบ่ต้องกินย่ายบอกเขาน้ำหนาวตัวนี้ บักกันนี่ก็บ่จบบ่สิ้น